เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
รถเข้าใหม่มาแล้วนะครับผมแข็งแรงดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนกับเจ้า FORD EVEREST นะครับได้รุ่นตัวท็อปสุดของเครื่อง สองพันสอง เลยนะครับ เราได้รุ่น สองจุดสอง TITANIUM Plus นะครับได้ปี สองพันสิบแปด ของแท้เลยนะฮะภายนอกสีดำแบบหล่อๆเลยนะครับ ใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าราคาป้ายแดงเนี่ยแพงมากๆนะครับ อยู่ล้านห้าแสนห้าหมื่นบาท วันนี้ราคาตกมาประมาณ เก้าแสน บาทเลยนะครับ ผมตั้งราคาแบบว่าเอาไวเลยนะฮะ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟังก์ชันสภาพมีอะไรบ้างนะครับ กิฟขนาดไหนพาไปดูครับ เราได้ไฟหน้า daytime running lights แอล อี ดี เลยนะครับผมเป็นไฟสีขาวนวลเลยนะครับ ไม่ติดเหลืองแน่นอนนะครับผมดีไซน์ด้านหน้าก็เท่ๆนะครับ เห็นโลโก้ม้าวิ่งชัดเจนนะครับผมได้ความเท่ได้ความแข็งแรงไปเลยนะฮะโลโก้ฟอนต์ Everest ชัดเจนนะครับ กระจังหน้าสีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับผมดูตรงไหนก็มีเสน่ห์ครับ เราได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับผมสภาพยังดีอยู่นะฮะแล้วก็แม็กนะครับใหม่ๆเลยนะครับผมเงาแวบเลยนะครับเป็น glossy finish นะครับได้สีแบบเทาอ่อนสะท้อนแสงนะครับสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็ได้ดิสเบรกหน้าคู่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเอาอยู่ทุกสถานการณ์แน่นอนครับเราได้ไฟ แอล อี ดี สีแดงนะครับผมเส้นคู่เลยนะครับสวยมากๆนะครับเป็นรูปตัว C นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับระบุ Titanium นะครับรุ่นของเขาชัดเจนนะครับแล้วก็โลโก้ Ford สีน้ำเงินเท่ๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาครอบมาแบบหล่อมากๆเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับแล้วก็ตัวฟอนต์เป็นสีแดงนะครับระบุเขียนว่า Everest ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันด้านหลังเนี่ยเราได้ท้ายไฟฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับไม่ต้องสัมผัสอะไรเขาเลยนะครับออปชันให้ไม่กักนะครับได้กล้องหลังมาด้วยนะครับออปชันแบบเต็มๆเลยนะครับสภาพข้างหลังก็กริบๆผมเปิดด้านล่างมาให้ดูนะครับนี่นะฮะได้โอคู่มือเอกสารครบทบนะครับผมคู่มือประแจทุกอย่างครบถ้วนจากโรงงานนะครับไม่สูญหายแน่นอน แล้วด้านหลังเนี่ย หลายๆคนจะเห็นว่าไม่มีที่พับเบาะนะครับทำยังไงนะครับเขาให้ปุ่มพับเบาะไฟฟ้าแบบนี้มาเลยนะครับผมซ้ายขวานะครับเราลองกดให้ดูหน่อยนะครับนี่นะครับพับเบาะแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับเหมือนท้ายไฟฟ้าเลยแต่ว่ามันอยู่ฟังก์ชันที่เบาะนะครับเลียดไปเลยเป็นแฟลตอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเอาขึ้นเอายังไงนะครับก็กดปุ่มเดิมไปเลยนะครับผมฟังก์ชันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นฟังก์ชันที่ niche แล้วก็ useful มากๆเลยนะครับมีประโยชน์มากๆนะครับได้ไฟ แอล อี ดี สีขาวด้านหลังมาด้วยนะครับต้องส่องสว่างตอนกลางคืนแน่นอน สิบสอง โวลต์นะครับทุกอย่างพร้อมเลยคันนี้ออปชันเต็มๆนะครับแล้วก็น็อตด้านหลังนะครับไม่เคยโดนไขมานะครับน็อตเดิมๆซ้ายขวานะครับผมจากโรงงานแน่นอนนะครับสภาพกริบเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในกันต่อเลยผมมานั่งที่ driver seat แล้วนะครับคันนี้ภายในนะครับจุดเด่นของเขาคือมันได้ความสว่างได้ความอบอุ่นนะครับเพราะว่าเบาะเนี่ยเป็นสีเบจนะครับผมนี่เป็นสีเบจด้านหน้าก็ได้สีเบจตัดเทาอ่อนๆเข้มๆนะครับแล้วก็ได้สีน้ำตาลได้สีดำนะครับการเดินด้ายดีๆเลยนะครับผมสภาพกริบเลยดีกว่านะครับควบคุมได้ดีมากๆตรงนี้shortcut เต็มเลยนะครับปุ่มนะครับ layout แบบว่าใช้งานง่ายนะครับผมเห็นชัดเจนนะครับไม่เลือนจางหายแน่นอนเจ้าของเก่าดูแลรถโคตรดีนะครับผมนี่นะครับไฟ แอล อี ดี สีส้ม น้ำเงินแดงติดครบถ้วนทุกปุ่มเลยนะครับแล้วก็จอตรงกลางเนี่ยเป็นจอ Android รุ่นใหม่แล้วนะครับ ควบคุมแบบง่ายๆเลยนี่มี navigation built in มาให้มี phone ควบคุม climate dual zone ได้หมดนะครับ และที่สำคัญรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ คุณจะใช้โทรศัพท์ค่ายไหนนะครับ จัดได้เลยนะครับ คันนี้เอาอยู่ทุกสถานการณ์แน่นอนนะครับพวงมาลัยก็สภาพกริบๆเลยนะครับโลโก้ Ford ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็ได้ Cruise Control มานะครับ ผมปรับระยะทางจากคันหน้าได้ด้วยนะครับนี่นะครับมี Voice Command ควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงเป็น track ได้หมดนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมกับสภาพแบบนี้เจ้าของเก่าดูแลโคตรดีนะครับผมสวยๆเลยนะฮะนี่ผมชอบข้างหน้านี้ด้วยนะครับแผงคอนโซลหน้าซ้ายมีระบุ Everest นะครับผมตัด background สีแบบเทาเข้มแบบไม่เข้มเกินไปอ่อนๆนิดนึงกำลังสวยเลยนะฮะสภาพเบาะก็กริบๆเลยนะครับผมเป็นเบาะสีเบจได้โทนสว่างนะทำให้ห้องผู้โดยสารดูใหญ่นะครับนั่งแล้วสบายตามากๆเลยนะครับผมที่สำคัญเราได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับนี่นะครับปรับได้เลยแปดทิศทางนะครับ นี่นะครับตากล้องปรับให้ดูผมก็ปรับด้วยนะครับนี่นะครับไม่ต้องก้มไม่ปวดหลังกันแน่นอนนะครับผมที่สำคัญฟังก์ชันยังไม่หมดนะครับคันนี้ฟังก์ชันอัดเต็มนะครับข้างบนนะฮะเราได้ม่านแบบนี้มาด้วยกันแสงแดดนะครับควบคุมได้เลยเป็นม่านไฟฟ้านะครับกดปุ่มปุ่มเดียวไม่ต้องแช่นะครับผมแล้วก็ได้กระจกซันรูฟมาด้วยจะเปิดซันรูฟก็ไม่ยากเลยนะเพียงแค่กดปุ่มไปนะครับผมแค่นี้เองชะโงกหัวออกไปรับลมได้เลยนะครับคันนี้ฟังก์ชันนะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนทุกหลาย ๆ ครอบครัวนะครับใครที่ยังก็อยากได้คันนี้อยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมนี่นะครับทางไม้ไฟฟ้าจะเปิดไปสุดเลยก็ได้นะฮะไปได้ไกลเลยนะครับผมซันรูฟจะเปิดสุดก็ได้ถึงด้านหลังเลยนะครับคันนี้ออปชันเต็มๆนะครับใช้งานได้เต็มระบบแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปนั่งข้างหลังกันต่อเลยนะครับว่านั่งกว้างไหมครับผมเข้ามานั่งที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า FORD EVEREST คันนี้แล้วนะครับผมสมชื่อเป็นรถเจ็ดที่นั่งครอบครัวไซส์ใหญ่นะครับนั่งสบายมากๆเลยนะครับผมนี่ได้เบาะสีเบจด้วยนะครับด้วยความที่เป็นเบาะสีสว่างเนี่ยทำให้ภายในดูยิ่งกว้างขึ้นมาใหญ่เลยนะครับผมนั่งแล้วดูอบอุ่นดูสบายมากๆ แล้วก็เบาะเนี่ยมัน recline ไปข้างหลังได้เยอะนะครับนอนสบายเลยนะครับผมนั่งระยะทางไกลไม่มีปัญหาแน่นอนกับเจ้า FORD EVEREST คันนี้นะครับด้านหลังก็สามารถควบคุมแอร์ได้ด้วยนะครับโอ้ตอนนี้แอร์หนาวมากผมลดหน่อยนะครับนี่ควบคุมได้เลยนะครับจากด้านหลังตรงนี้นะครับได้ สิบสอง โวลต์มาได้ เอ ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์มาด้วยนะครับออปชันเต็มๆเลยนะครับผมข้างบนก็ได้แอร์มาซ้ายขวานะครับไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอนคันนี้แอร์โคตรเย็นเลยนะครับได้ แอล อี ดี ไฟมาสีขาวนวลเลยนะครับผมข้างหลังก็ได้เหมือนกันนะฮะเป็นเป็นแอร์สองฝั่งนะครับซ้ายขวาเลยแล้วก็ได้ แอล อี ดี มาด้วยนะครับสภาพเบาะด้านหลังก็กริบๆเลยนะครับผมไม่ได้นั่งเลยนะครับตรงกลางนี่ก็กริบเหมือนกันนะครับดูนะชัดไปเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพภายในนะครับ A บวกบวกเลยดีกว่านะครับไม่ได้โม้นะครับคันนี้สวยจะจัดเลยครับใครกำลังตามหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับห้ามพลาดเลย มาดูโครงสร้างของเจ้า Everest กันเลยนะครับว่าเดิมไม่เดิมนะครับเปิดบานคนขับมาให้ดูเลยนะครับเม็ดอาร์คกลมแบนเรียบแน่นอนนะครับจากโรงงานมาอย่างไงเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับดูหลังขวากันเลยนะครับที่นี่เราโปร่งใสแน่นอนนะฮะเราไม่หลอกกันนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆแน่นอนนะครับเห็นไหมฮะ ดีแน่นอนด้านขวาเช็คแล้วไปดูด้านซ้ายกันเลยครับ มาดูหลังซ้ายกันเลยนะครับ โครงสร้างเดิมไม่เดิมนะครับ สายตาไม่หลอกกันแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คโคตรสวยเลยครับผมเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะฮะนี่นะครับเราไม่แถมพระไม่แถมผีนะครับแถมความจริงใจให้เท่านั้นนะครับรถดีๆอย่างนี้ไม่ซื้อได้ไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพใต้ฝากระโปรงต่อเลย มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราได้เครื่องเท่ๆของ Ford นะครับระบบ Duratorq ที ดี ซี ไอ กันเลยนะครับผมใช้งานได้ดีแน่นอนครับโคตรแน่นนะครับมาดูน็อตยึดฝากระโปรงกันเลยนะครับไม่เคยโดนเนื้อตัวเขาเลยนะประแจนะครับโคตรซิงเลยนะครับผมใหม่ๆเลยนะครับมาจากโรงงานจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่โดนอุบัติเหตุไม่แน่นอนนะครับด้านหน้า คิว ซี อยู่ครบถ้วนคานหน้านะครับผมมาดูด้านขวากันต่อนะครับน็อตไม่เคยโดนไขมาสักจุดเลยนะครับผมเดิมแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถโคตรสวยโครงสร้างเดิมจัดๆนะครับนี่นะฮะแผ่นกันความร้อนเดิมน็อตเดิมนะครับผมด้านบนก็เม็ดอาร์คอยู่ทั่วครบถ้วนเลยนะครับผม serial number นะครับผมตะเข็บนะครับเดิมแน่นอนนะครับผมห้องเครื่องสวยจัดๆนะครับสรุปกันเลยนะครับกับเจ้า FORD EVEREST นะครับผมตัวท็อปสุดของเครื่อง สองจุดสอง นะครับเราได้รุ่น สองจุดสอง TITANIUM Plus กันเลยนะครับได้สีดำปี สิบแปด นะครับผมบอกห้างป้ายแดงโคตรแพงนะครับหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับวันนี้ข่าวดีนะครับราคาตกมาเยอะมากๆนะครับเกือบ เก้าแสน บาทเลยนะครับวันนี้ราคานะครับเหลือเพียงแค่นะผมตั้งแบบราคาพิเศษเลย หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมหรือใครสนใจผ่อนนะครับฟรีดาวน์ได้เลยถ้าเครดิตดีนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละประมาณ หมื่น บาทเท่านั้นเอง ก็รับเจ้า Everest คันนี้หล่อๆคันนี้กลับบ้านได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับเราออกใบสีชมพูไงให้ด้วยนะครับรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้แน่นอนนะครับผมเปลี่ยนมือได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอยากให้ทุกคนมั่นใจกับรถบ้านคุณชวลิตได้เลยนะครับและยังไม่หมดนะครับ warranty หลังการขายนะครับของเจ้า Everest คันนี้นะครับเราให้ไปเลยนะครับหลังรับรถ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับมีปัญหาอะไรหลังรับรถ เราดูแลลูกค้าทั่วถึงกันแน่นอนนะครับอยากให้มั่นใจกันได้เลยนะครับคันนี้สวยจะจัดโครงสร้างเดิมๆนะครับใครสนใจอยู่จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีทางพี่เซลล์ดูแลคุณแน่นอนครับ